กราบสวัสดีครับ ผมนายสายัณห์ Sayjeang นะครับ คณะกรรมการ บริหารพรรคไทยก้าวหน้า วันนี้ผมได้เดินทางมาที่ อาคารผู้ป่วย เพราะว่าคุณแม่เกิดอุบัติเหตุหกล้ม และผมก็ได้เห็นห้องพระนะครับซึ่งอยู่ที่ ตึกผู้ป่วย ก็เลยขออนุญาตคุณหมอท่านถาม ท่านบอกว่าผมจะเข้ามาไหว้พระไหม ทางคุณหมอก็ เปิดห้องพระให้ ผมก็ได้ มากราบไหว้นะครับ ทำให้ มีความชื่นใจ ที่ ผู้บริหารของ โรงพยาบาล อนุญาตให้มี พระพุทธรูปนะครับให้ ชาวไทยพุทธที่มา โรงพยาบาล สามารถกราบไหว้บูชาได้ เนี่ยก็จะมีรูป ในหลวงร.9พระราชินี และพระพุทธรูปขนาด12นิ้วปางห้ามญาตินะครับ และก็หลวงพ่อใหญ่ พระประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ชื่นใจครับ ขอเก็บภาพนี้ไว้เป็นเพื่อ ให้ชาวไทย ที่ศรัทธาใน ศาสนานะครับได้ชื่นใจว่า ผู้บริหารของโรงพยาบาล ท่านไม่ได้ทิ้ง วัฒนธรรมและศรัทธาที่คน ไทยมีต่อศาสนานะครับ และก็อนุญาตให้ ญาติผู้ป่วย มากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เคารพ และบูชาของ ศาสนาพุทธนะครับนี่คือหมู่ พระพุทธรูปนะครับที่ประดิษฐาน และอนุญาตให้มากราบไหว้ครับ ก็มี หนังสือเกี่ยวกับพระพุทธรูปนะครับ นะฮะ แล้วก็ด้านนี้จะมีอาสนะ ที่ให้เรากราบไหว้บูชา ครับ เป็นความปลื้มปิติของผมมากนะครับที่ผมได้เห็น ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับ